ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่คือสารสวนชวนชีวิตสกิจใจ วันนี้ ยังคง นำข้อมูลข่าวสารว่าด้วยการเรียนรู้ ของ นักเรียนนะครับ ซึ่งเป็น กิจกรรมเปิดประตู สู่สถานศึกษาของอนุบาลยโสธร <laughs> อันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่3นะครับ ช่วงแรก และก็ช่วงที่2ท่านผู้ใดไม่ได้ติดตามชมย้อนไปดูนะครับ นำเสนอท่านต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ ช่วงที่3นี้ จะพาคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้ปกครอง ของนักเรียน ท่านผู้ปกครองหลายท่านไม่ได้ไปร่วมชม ความรู้ความสามารถ ไม่ได้ไปร่วมชมผลงานของบุตรหลาน ท่านส่งมาเรียนที่อนุบาลยโสธร นะเมื่อวันที่28นั่น ทางท่านผู้บริหารคณะครู นำผลงานของนักเรียน เอามาโชว์มาแสดง ให้ผู้ปกครองได้ชื่นชม แต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ปกครองไม่ได้ไปดูกับผมเองก็เลยทำหน้าที่ เอาภาพบรรยากาศของงาน วันที่28 กุมภาพันธ์เอามาให้ผู้ปกครองได้รับทราบ <laughs> จะได้ร่วมชื่นชมว่าโอ้ ส่งบุตรหลานมาเรียนที่อนุบาลยโสธรเนี่ย เรียกว่า ไม่ขาดทุน <laughs> ลูกหลานได้รับการ เรียนรู้ทั้งทักษะ ชีวิต ทักษะด้านวิชาการ ต่างๆพวกเนี้ย ครบครัน มาดูซุ้มต่างๆซึ่งแสดงผลงานของนักเรียนอันดับแรก จะพาท่านไปดูกิจกรรมของ นักเรียนตัวเล็กๆเรียกว่าระดับปฐมวัย <laughs> ไปดูปฐมวัยดู คุณครูในระดับปฐมวัยเนี่ย ท่านให้เด็กๆบุตรหลานท่านทำอะไรบ้าง ในวันเนี้ยวันที่28 กุมภาพันธ์เนี่ย แต่อย่าลืมว่านี่เป็นผล สรุป จากที่เรียนมา ตลอดปีนะ เอามาให้ดูเอามาแสดงเอามาให้ผู้ปกครองได้ชมเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็น ภาพบรรยากาศ ทางด้านของปฐมวัยนะครับจะเอาภาพบรรยากาศกิจกรรมเหล่านี้มาให้ท่านผู้ปกครองได้รับชม นะครับ จะไล่ไปตั้งแต่ปฐมวัย แล้วก็ไปสู่ระดับประถมศึกษานะ ตั้งแต่ประถมต้น ไปจนถึงประถมปลาย เป็นภาพบรรยากาศ บาง ซุ้มบาง ระดับชั้น ก็อาจจะมีนักเรียนมานำเสนอ
หนูวาดรูปอะไรดู
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว
วาดรูปอะไรครับ เนี่ยรูปอะไร
จะเป็นภาพทั่วๆไปเท่านั้นเอง นะครับไม่มีข้อมูลอย่างละเอียดชัดเจน
เออสวยงามสวยงาม
ถือว่าเอา
ตัวนี้สิวาดรูปอะไรนะนะ
สภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้ผู้ปกครองได้รับชมนะครับ เอามาดู ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้นะครับ ที่ท่านชมอยู่นี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศในการ จัดกิจกรรมของนักเรียนในระดับปฐมวัยนะครับ โอ้โหดูสื่อดูอุปกรณ์ที่คุณครูมาโชว์นี่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียว <laughs> เข้าใจว่าเด็กๆปฐมวัยเนี่ยคงจะสนใจใฝ่รู้นะครับนะ เนี่ยก็มีผู้ปกครอง นำบุตรหลานมา บันทึกภาพ <laughs> ครับ ยังอยู่ในส่วนท้ายของปฐมวัยนะครับ กำลัง ฝึกฝีมือในการ เขียนตัวอักษรตัวบรรจงนะครับ ไป ก้มดูใกล้ๆก็โอ้โหหนูน้อยเนี่ยลายมือสวยงามนะครับนี่กำลังเขียนนะครับ นะ พวกเขาต่อไปก็จะเป็นพลังสำคัญของแผ่นดินนะครับ การเขียนอักษรไทยนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ฝึกตั้งแต่ ปฐมวัยนี่แหละ ต่อไปเขาก็จะเขียนสวย นะครับ อักษรไทยภาษาไทยนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นที่สุดของแผ่นดินไทยนะครับเอาทีนี้มาถึง ซุ้มของนักเรียนชั้นป.2 มาดูว่าคุณครูจะพาหนูๆทำอะไรให้ดูครับ
เดี๋ยวเอาไม้ให้จะได้ใส่เข้ามันจะได้ ไหว้ก่อนแล้วลูก แนะนำเลยแนะนำก่อนแนะนำก่อนอ้าวหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สายชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะสโลแกนเด็กไทยยุคใหม่ใส่ใจเทคโนโลยีเรียนดีมีความสุข ค่ะ สองคณิตหันศาสตร์ค่ะ เยี่ยมของสามของเรา สวัสดีค่ะตามที่หนูทำคือได้สวยด้วยนะแต่รูปจากแอปพลิเคชันเลมอนสามารถทำได้ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเลมอนเอก ไปที่ขวา กดไปที่ Photo Studio กดสร้างรูปภาพใหม่ และ ขออนุญาตถ่ายหน้านะคะ
ท่านที่เคารพครับท่านจะเห็นว่านี่ขนาดหนูๆชั้นป .2 นั่นเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ
กดไปที่ดาวน์โหลด
จะทำ ข้อมูลภาพให้ดูนี่เรียกว่าใช้ระบบ ภาพดิจิตอล AI เอามาทำเป็นภาพ เสมือน ของจริง <laughs> นี่ เรียกว่าหนูๆที่นี่เก่งคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ประถมทีเดียวนะครับสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยครับ
มีขยะไหมครับ
ให้เก็บบรรยากาศดู
เรียนหยิบเลย ใส่กระเป๋าเสื้อกางเกงกระโปรงป.2 ป.3ครับ นั่งแถวตรงๆครับ เปิดเท้าหมูมากเลยครับ น่ารักป.3 ป.4
อ้าวอันนี้เป็นเลี้ยงปลานะครับสวยงามนะครับ ก็จะให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศทั่วไป ในซุ้มต่างๆของนักเรียนในระดับประถมศึกษานะครับซึ่งมี ตั้งแต่ประถมต้นไปจนถึงประถมปลายนะครับ ก็จะเห็นว่าหนูๆช่วงนี้ เขายังอยู่ในห้องประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เห็นทำไมจึงไม่ค่อยมีหนูๆมา แสดงมาชมนี่
ปไหนครับเนี่ย
นักเรียนส่วนใหญ่ช่วงนี้เขาอยู่ในหอประชุมอยู่ในอาคารโดมอเนกประสงค์นะครับ นะ
แต่คุณครูทำอะไรครับเนี่ย
เพราะนั้นจะมีเฉพาะนักเรียนที่ เป็นผู้ที่คอย เฝ้าอยู่ที่ซุ้มนะครับ เรียกว่านักเรียนเหล่านี้ จะทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆอยู่ที่ประจำซุ้มนะครับที่เห็นนี่จะเป็น ระดับชั้นประถมปลายนะครับ ของคุณครูชมัยพรนะครับนี่ที่เห็นนี่กำลังอธิบายให้ฟังว่า พวกเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ นะ <laughs> อาชีพที่พวกเขาเห็นนี่ สิ่งที่เขาเรียนรู้นี่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต นะเป็นเรื่องของ การผลิตครับซุ้มนี้เป็นซุ้มของเรื่องของโภชนาการนะครับ เรียกว่าการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มจากผลไม้นะครับ <laughs> หนูๆมีความชำนาญมากทีเดียวนะครับโตขึ้นก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ ประกอบเป็นอาชีพได้นะครับนี่ ฝึกอย่างเงี้ยนะเรียกว่าฝึกวิชาสัมมาชีพให้กับเด็กๆนะครับ นี่ซุ้มนี้ ดูแลโดยคุณครูชมัยพรนะครับ เป็นซุ้มเรื่องของโภชนาการนะครับ นะอาหารการกินนี่แหละถ้าจะค้าขายก็ขายได้ทุกวันนะเนื่องจากว่า มนุษย์เนี่ยขาดอาหารไม่ได้ <laughs> สุดยอดเลยครับนี่ซุ้มเรื่องของโภชนาการ
ตรงนี้
นะ
เป็นวัว
อันนี้ก็เป็นวุ้นนะครับ
อืม
เป็นผลไม้จาก
โอ้สีสวยงามเลย
เป็นฟักทองได้เลยนะที่เห็นเนี่ยนะครับ
สีสวยสวยงาม
แปรรูปต่างๆให้
ขอบใจขอบใจ
น่ารับประทานนะครับสุดยอดเลยครับนะเด็กเหล่านี้จะมีประสบการณ์ชีวิตเรื่องของโภชนาการนะครับ
นี่เป็นบนดาวอังคารใช่ไหม
อันนี้เป็นซุ้มของวิทยาศาสตร์น้อยครับนะ
โอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดเลย
<laughs> วิทยาศาสตร์น้อย เด็กๆที่เห็นนี่เป็นตัวแทนที่เขาพร้อมที่จะอธิบายให้ฟังนะ
ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช้แอปเรียนภาษาอังกฤษที่เป็นมิตรค่ะ
อ๋อเอาลอง
ทำให้ดูเลยลูก
ทำให้ดูสักนิดหน่อยสิ อ่า นี่เป็น ลองดูมันเป็นรูปอะไร ไหน เห็นหรือยัง เออ นี่จะทำเป็นรูปอะไรครับเนี่ย โอ้
จะเป็นหลายๆรูปค่ะ อันนี้จะเป็นระบบสุริยะ
ระบบสุริยะ
ค่ะ เปลี่ยนโปรแกรมรูป เปลี่ยนสวิตช์ไปอีกอันนึง
จากรูปกล่องนั้นให้เป็นไหนระบบมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะไม่เหมือนกันกล่องเดียวเอากลับย้อนกลับไปลูก
กล่องเดียวแต่ว่าเปลี่ยนได้แต่ระบบ
ค่ะ เอาย้อนกลับไปดูอีกอันหนึ่ง ย้อนกลับไป เนี่ยก็จะเป็น เลื่อนไปให้เอาเลื่อนไปดูวงจรชีวิตของกบอ่ะลูกมันจะเห็นชัดเจน นี่
<laughs>
กล่องเดียวนี่แหละค่ะ มันสามารถดูได้หลายอย่าง
โอ้มันแปลสภาพไปหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะแต่มันก็จะเป็นกบ
เข้าแถวตรง
ก็จะเห็นวัฒนาการของกบ
โอ้ เหมือนลูกน้ำเหรอ ลูกกบ
ค่ะ ลูกกบลูกออสที่อยู่ในน้ำอะค่ะ มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวให้เด็กๆดูได้
อืม มันแปลสภาพได้ไงเหรอ
หัวหน้า
มันเขาเรียกว่ากล่องอัจฉริยะค่ะตัวนี้แหละ
ฮะกล่องอัจฉริยะ
ค่ะ เนี่ยกล่องตัวนี้
เออ
เนี่ยกล่องตัวนี้
เออ
กล่องเดียวสามารถแปล
แต่
ใช้หลากหลาย
อ๋อให้มันแปลหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมย่อยว่าเด็กเขาจะดูอะไร
โอ้ ใส่โปรแกรมเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหเด็กยุคนี้เก่งจริงๆสุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย
มันก็จะหมุนดูได้ว่ากบเคลื่อนไหวอะไรยังไง
เอ อ โอ้โห ต่อไปนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทุกคนแล้วนี่หว่า <laughs> เยี่ยมลูกครับ
ยุคของพวกเขาค่ะ ยุคของพวกเขาต้องให้เรียนแบบ
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก สุดยอดสุริยะ นะ โอ้โหสุดยอดเลยหนูไปจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะจะเป็นนักดาราศาสตร์ <laughs> เข้าใจ
ให้สัญญาณนักเรียน ทำความเคารพนักเรียนต้องเลยแล้ว
จ้านี่ชั้นปเนี่ย โอ้ชั้นป.3โอ้อะไรเนี่ย บ้าง <laughs> เยอะหมดเลย เป็นสาระด้านวิทยาอะไร
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
วิทยา โอ้โหนั่นน่ะมี อะไรอะไรนะดาวเทียมมันนะ ที่จรวดขึ้นไปดูพระจันทร์ <laughs> สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย
เราจะ
สุดยอดเลย
ได้ต้อนรับท่านดร.สิริพงศ์นะครับ
โอ้โห อันนี้ไปนอนแหละ มีแต่เครื่องวิทยาศาสตร์หมดเลย <laughs> สุดยอดเลยต่อไปอนาคตเป็นวิทยาศาสตร์ครับ สุดยอดเลย
ก็ท่านเป็นรอง
คนเก่งเลยหนูอนุบาลน่ะ
นายกสมาคมวิทยา
สุดยอดเลย
ซึ่ง ท่านดร.สิริพงศ์นะครับท่านก็เป็นศิษย์เก่าของ โรงเรียนพบราชวิทยาลัย ในพระราชบัณฑิตนะครับรุ่นที่ 26 นะครับ
นี่เป็นมาแล้ว ครับ
เรื่อง
<laughs> กำลังแต่งแต้มสีสัน รูป สัตว์นานาชนิดเหรอ <laughs> โอ้ทำสัตว์รูปใช่ไหมครับเนี่ยทำรูปอะไรโดเรมอนเหรอ โอ้เยี่ยมมากเลยพ่อหลวงกันเอง เดี๋ยวชมหน่อยว่ามีรูปอะไรบ้าง
แล้วก็ รวมทั้งผู้ใหญ่ นักเรียนที่สามารถปฏิเสธ
โอ้สุดยอดเลย เป็นฝีมือของหนูหนูเหรอครับเนี่ย
ใช่จ้า
โอ้โหเก่งเลยเก่งมากเลยครับ โอ้โห เป็นทักษะชีวิตที่น่ายกย่องชมเชยครับ สุดยอดเลยเขาเรียกดูอยาก AI เก่งมากครับ เก่งมากครับ ตรงนี้ทำหนู ทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยว ลองชูป้ายกันดูสิป้ายอะไรเนี่ย ลองดูสิ <laughs> โอ้ โอ้ชั้นป.5 ยินดีต้อนรับ <laughs> อ๋อเราจะต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีใช่ไหม ขอบใจมากลูกขอบใจมาก ข้างในมีอะไรแสดงลูกอ่ะ มีแสดงอะไรบ้างเนี่ย ฮะ
อันนี้วัฏจักร
เหรอ
ส่วนอันนั้นช้างครับ
นี่เป็นอะไรลูกเนี่ยพัดลม
กังหัน
กังหันกังหันทำเองลูกเนี่ย ทำเองโอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยทำเองเลย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย ก็ทำกังหันได้เยอะเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยผลงานของพวกเราทั้งหมดใช่ไหมลูกเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยของชั้นไหนนะชั้นปไหน ชั้นป.5นะครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนั่นคุณครูอยู่นั่นคุณครู <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับผลงานสุดยอดเลย ดีมากเลยดีมากครับ เดี๋ยวสักหน่อยแล้ว ผู้ช่วยรัฐมนตรีจะมาดูพวกเรา <laughs> ครับขอบใจลูกขอบใจ
ครับก็ขอบคุณท่านผู้ปกครอง <laughs> เชื่อว่าท่านทั้งหลายคงจะ รับชมภาพเป็นบางส่วนแล้วกับกิจกรรมการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ช่วงที่ 4ท่านมาติดตามดู คือท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งท่านจะเข้ามา 11 โมงกว่าๆท่านจะมาก็จะเอามาท่าน รับชมบรรยากาศ ในช่วงนั้น